เกิดอะไรขึ้นศรีริต้าปวดใจหลังพาน้องกวินฉีดวัคซีน ก่อนอื่นทีมงาน Sbb Daily ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ อย่างคุณแม่คนสวยศรีริต้า เจนเซ่นกับคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดชที่ล่าสุดศรีริต้าได้ให้กำเนิดลูกชายคนเล็กอย่างน้องกวินดอ ชอช้าง กวินอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดช ล่าสุดริต้ากับกรณ์ได้พาน้องกวินในวัยสองเดือนไปรับการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กที่โรงพยาบาล ซึ่งในระหว่างที่คุณหมอกำลังฉีดวัคซีนนั้น คุณพ่อกรณ์ได้ถ่ายภาพของแม่ริต้า สีหน้าหวาดเสียวหลับตาปีระหว่างพยุงลูกฉีดวัคซีนซึ่งดูออกเลยละว่า แม่ริต้านั้นมีท่าทางปวดใจที่เห็นลูกเจ็บ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าใจเย็นนะคุณแม่คุณหมอเขาฉีดวัคซีนให้ลูกไม่ได้ฉีดให้แม่ครับแฮชแท็ก หัวอกแม่ลูกอ่อน